หรือท่านใดนะครับ สนใจสั่งสินค้านะครับผม soundproofbros audio dot com นะครับผม
สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับเรา SoundProof Brothers นะครับและวันนี้เราก็มีค้ามาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับก็เราก็ยังไม่พ้นกับหูฟังที่เป็นหูฟัง custom นะครับซึ่งเป็นหูฟังที่เคยพูดกันไปก่อนหน้านี้แล้วในหลายๆเทปนะครับว่ามันดียังไงนะครับวันนี้เราก็มากับอีกหนึ่งแบรนด์ครับซึ่งเป็นแบรนด์จากเพื่อนบ้านใกล้ๆตัวนะครับอย่างสิงคโปร์นั่นเองครับวันนี้อยู่กับแบรนด์ aaw ครับหรือ aaw นั่นเองวันนี้เราอยู่กับเจ้านี้เลยครับเป็น aaw นะครับ axh axh นะครับ aaw ตัวเนี้ยนะครับมีข้อเด่นอยู่ก็คือ aaw เนี่ยเขาเด่นมากในเรื่องของการออกแบบพวกนี้ที่ทำงานออกมาได้สวยงามมากนะครับอันนี้เป็นเรื่องการดีไซน์นะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันจะไม่ใช่แค่นี้นะครับมันยังมีอีกเยอะแยะที่คุณผู้ชมที่เข้ามาสั่งทำเนี่ยสามารถที่จะเลือกและก็ปรับแต่งหูฟังของตัวเองได้นะครับอยากได้ลวดลายแบบไหนสีอะไรยังไงก็สามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับโดยที่การปรับแต่งก็จะขึ้นอยู่กับการเลือกของลูกค้าด้วยนะครับว่าเลือกแบบไหนยังไงก็จะมีค่าใช้จ่ายตามมาในแบบต่างๆนั่นเองครับเจ้าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ driver นะครับทั้งหมดห้าตัวด้วยกันนะครับก็คือมีหนึ่ง Dynamic ครับและก็สี่ บี เอ นั่นเองครับด้วย Dynamic ขนาดสิบมิลลิเมตรนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าเสียงเบสเนี่ยไม่ทิ้งไปไหนแน่นอนนะครับรวมถึง สี่ บี เอ เนี่ยให้มาพร้อมด้วยเสียงอื่นๆที่ครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงกลางเสียงแหลมที่ให้มาค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะครับเหมาะนะครับในการทำงานในหลายๆรูปแบบนะครับคุณสามารถที่จะไปใช้ฟังในชีวิตประจำวันหรือเอาไปทำงานก็ได้นะครับ อย่างที่บอกครับเสียงเบสค่อนข้างชัดเจนแล้วก็รายละเอียดต่างๆดีมากนะครับเวลาเราฟังเนี่ยนะเราจะได้ยินเสียงหลายๆอย่างค่อนข้างชัดนะครับโฟกัสเสียงได้ง่ายนะครับแล้วก็ไม่เวทีเสียงมันไม่แคบนะครับฟังแล้วรู้สึกว่ามันจะกว้างออกมาอีกหน่อยหนึ่งนะฮะทำให้เจ้าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่หลายๆคนคงจะชอบและอยากได้นะครับซึ่งที่พูดเนี่ยผมฟังมาจากตัว demo นะครับอย่างที่บอกครับพอมันเป็น custom ใช่ไหมฮะ ถ้ามันถูกทำมาให้เหมาะกับหูของเราเนี่ยครับ ความดีงามของมันจะเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะครับหรืออาจจะมากกว่าหนึ่งระดับก็ได้นะเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าเราทำออกมาแล้วเนี่ยแล้วมันเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันโอเคขนาดไหนนะฮะส่วนใหญ่ก็คือจะโอเคหมดนะครับพอเข้าไปปุ๊บก็เรียกง่ายว่าอัปเกรดขึ้นไปอีกเข้าอีกเท่านึงเลยแหละส่วนเรื่องของสายนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยพิเศษหน่อยคือมาพร้อมกับสายอัปเกรดมันจะไม่ได้มาพร้อมกับสายธรรมดานะครับมาพร้อมสายอัปเกรดของของ Null Audio นะครับซึ่งเป็น Rune Series นั่นเองครับ นี่ ส่วนการรับประกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเหมือนกับ custom ที่เราเคยพูดไปนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะเมื่อทำไปแล้วนะครับแล้วเกิดหลวมนะครับหรือคับเกินไปแน่นไปอะไรอย่างนี้สามารถที่จะ refit ใหม่ได้นะครับภายในเวลาสามสิบวันนะครับ custom พวกนี้ก็รับประกันหนึ่งปีนะฮะกับเรื่องของ driver เสียงนะครับ หรืออุปกรณ์ภายในนั่นเองนะฮะสามารถที่จะเคลมได้นะครับ สุดท้ายหลายๆคนก็อยากรู้ว่าเจ้าตัวนี้ราคามันจะเท่าไหร่นะครับ ซึ่งราคาก็จะมีด้วยกัน สอง แบบนะครับ ก็คือแบบอย่างแรกก็คือแบบที่เป็น Universal นะครับ ก็คือแบบที่ซื้อไปแล้วก็เป็นจุกใส่ได้นะครับ กับแบบที่เป็น Custom นะครับ ก็คือเป็นของหูเราเลยนะครับ คนอื่นใส่ไม่ได้สำหรับ Universal นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งหกเก้าศูนย์ศูนย์ นะฮะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนั่นเองครับ จ่าย หมื่นเจ็ดพัน มีทอน ส่วน Custom นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ จ่าย สองหมื่น ก็มีทอนนะฮะ ฉะนั้นครับใครที่มองหาแบรนด์ custom นะครับ ที่มีคุณภาพอีกเจ้าหนึ่งนะครับ แล้วก็อยากที่จะเฮ้ยมีหูฟังเป็นของตัวเอง อยากได้ลายสวยๆ อยากได้ลวดลายรูปแบบต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะมาสั่งทำกับเราได้เช่นกันนะครับ อย่าลืมครับใครที่สนใจทำหู custom นะครับ จริงๆก็ยังมีอีกหลายๆรุ่นหลายๆแบรนด์นะครับ ยังไงก็ลองมาดูกันได้นะครับ หรือสนใจก็ลองมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมก็ติดต่อได้ที่ร้าน SoundProof Brothers เลยครับ หรือว่าก็จะทักแชททักอะไรมาก่อนก็ได้นะครับ ก็ติดต่อได้ที่ช่องทางต่างๆของเราเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับก็คงไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ อาจจะมี custom ตัวอื่นมาให้ได้ชมกันอีกนะฮะลืมติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆจากเราครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ